สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำคั่วกลิ้งหมูนะคะ หมูสับนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะคั่วกลิ้งหมูของเราก็จะมีหมูสับนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยข่าหั่นฝอยที่ฉันชอบข่านะคะฉันก็ใส่เยอะ อันนี้พริกคั่วกลิ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ค่ะ แล้วก็นี่เป็นเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของดิฉันก็จะมี ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลตามชอบนะคะ ถ้าคนใต้เขาจะไม่ค่อยกินน้ำตาลกันนะคะดิฉันชอบดิฉันก็จะใส่ตามที่ดิฉันชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า ตอนการทำนะคะ เราก็จะใช้ น้ำในการผัดพริกแกงนะคะ พอน้ำเราเดือดเราก็จะเอาพริกแกงเราใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ ก็ผัดให้พริกแกงเราหอมนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ อย่าให้พริกแกงเราไหม้นะคะ เราผัดให้เครื่องแกงเราหอมนะคะ จากนั้นดิฉันจะเอาข่าลงไปผัดค่ะ ฉันชอบกินข่านะคะ ข่ากับตะไคร้ค่ะ ลงไปผัดกับพริกแกงของเรานะคะให้หอมนะคะ เราก็จะเอาหมูสับลงไปรวนให้สุกเลยนะคะ เพราะเราจะเอาน้ำมันจากหมูนะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูเราสุกนะคะ เดี๋ยวน้ำหมูกับน้ำมันที่อยู่ในหมูเขาก็จะออกมานะคะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูเรา สุกกับพริกแกงนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะตะไคร้กับข่ากับเครื่องแกงกับหมูเนี่ยสุกหอมไปด้วยกันนะคะ พอหมูเราเริ่มจะ แห้งนะคะเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ก็จะผัด เครื่องของเราให้คลุกเคล้าไปกับหมูเลยนะคะ ก็จะผัดเรื่อยๆไปจนแห้งค่ะ เราก็ใกล้จะแห้งแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปเพราะว่าเราต้องการให้พริกเราสุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะแห้ง อันนี้เราใช้ไฟกลางๆ นี้นะคะ พอแห้งได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ตามชอบนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยจ้าคั่วกลิ้งหมูนะคะ คั่วกลิ้งหมูนะคะเสร็จหอมๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คั่วกลิ้งหมูหอมๆน่ากินไหมคะ กินได้เลยนะคะ อร่อยถูกปาก JUB JANG เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ